และพาไปดูในส่วนของการดูแลผู้สูงวัย ผู้ป่วยติดเตียงอยู่บ้านกันบ้างนะคะ ทางด้านสปสช.ค่ะ ดูแลผู้สูงวัยติดบ้านติดเตียงค่ะ รับสังคมผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าทางด้านเทศบาลตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ เดินหน้าดูแลผู้ติดเตียงนะคะ ติดเตียงติดบ้านนี่แหละค่ะ รองรับสังคมผู้สูงอายุควบคู่ไปกับการบริการพัฒนาคุณภาพชีวิตทุกช่วงวัยค่ะ เพื่อให้เข้าถึงหลักประกันสุขภาพอย่างครอบคลุมและทั่วถึงค่ะ ภายใต้การสนับสนุนนะคะ จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
การเต้นประกอบจังหวะเพลงและกิจกรรมสันทนาการของผู้สูงอายุหมู่หนึ่งบ้านบางดานตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งในกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยภายใต้หลัก3อประกอบด้วยอาหารอารมณ์และออกกำลังกายซึ่งเทศบาลตำบลพะวงใช้เวลา1ชั่วโมงภายหลังการแจกเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงวัยได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนอกบ้านส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพใจสร้างความผ่อนคลายและความสนุกสนานครื้นเครงให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม
เป็นความสุขมากๆค่ะในการทำงานตรงนี้พี่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะแล้วก็เป็นความสุขทุกครั้งที่ได้ทำแล้วก็ทำให้คนอื่นได้มีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้ม
คือเราได้รู้ว่า เราการออกกำลังกายการทานอาหารแล้วก็อารมณ์อะไรเนี่ยเราก็ได้มีชีวิตดีๆขึ้น
การเดินหน้าส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของเทศบาลตำบลพะวงที่มีประชากรมากกว่า 35,400 คนในจำนวนนี้มีผู้สูงอายุ 4,500 คนจะดำเนินการจัดกิจกรรมหมุนเวียนสับเปลี่ยนไปจนครบทั้ง 8 หมู่บ้านเน้นการสร้างความรู้แบบองค์รวมภายใต้การสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ดำเนินงานผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีนายกเทศมนตรีเป็นประธานและขับเคลื่อนโดยอนุกรรมการเพื่อดูแลสุขภาวะให้กับประชาชนทุกช่วงวัย
กิจกรรมเหล่านี้ เราได้รับการสนับสนุน งบประมาณจาก กองทุนหลักประกันสุขภาพ และก็หวังนะครับจะตั้งใจว่าในอนาคต ผู้สูงอายุของ ในเขตเทศบาลของเรา ผู้ป่วยติดเตียงต้องลดลงนะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสปสชเราเนี่ยสำนักงานหลักประกันสังคมแห่งชาติเนี่ยเราก็อยากจะให้ ประชาชนเป็นเจ้าของหลักประกัน นะฮะส่วนแรกเรียกว่างบกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น ตรงนี้เราก็จะให้ 45 บาทต่อประชากรไทยที่อยู่ในท้องถิ่น อีกส่วนหนึ่งเรียกว่ากองทุนผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะต้องพึ่งพิง อาจจะไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุ เราก็จะให้ทางเรียกว่า caregiver ผู้ดูแลนะครับ แล้วก็มี care manager เป็นผู้จัดการผู้ดูแลอีกทีหนึ่ง
ปัจจุบันเทศบาลตำบลพะวง มีผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่อยู่ในความดูแลจำนวน 111 คน ทั้งหมดนี้มาจากการลงพื้นที่สืบเสาะค้นหาผู้ป่วย โดยอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม.ก่อนจะส่งข้อมูลไปยังรพสต.หรือหน่วยบริการสาธารณสุขในพื้นที่ เพื่อเข้าสู่กระบวนการดูแล โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.มีกำลังคนด้านสุขภาพที่เรียกว่าผู้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง หรือที่เรียกกันติดปากว่า CG ย่อมาจากคำว่า Caregiver ทำหน้าที่ดูแลด้านกิจวัตรประจำวัน คัดกรองประเมินปัญหาสุขภาพ และให้บริการด้านสุขภาพเบื้องต้น ตามแผนการดูแลรายบุคคล และมีค่าตอบแทนเป็นกำลังใจให้ด้วย
ก็มีความสุขนะ ความรู้สึกว่าดีใจที่เราได้ดูแลคนคนหนึ่งเขาได้ช่วยเหลือตัวเองดีขึ้นมาได้ ถ้าไม่มีส่วนนั้นมาสนับสนุน เราอสมก็แค่คือ ชาวบ้านธรรมดาที่เดินไปดูแลคนป่วยแบบนี้แต่ถ้าไม่มีองค์กร เราก็ไม่สามารถมายืนตรงนี้ได้
นอกจากการดูแลผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน งบจากกองทุนดังกล่าว ยังนำไปช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยที่เคยติดเตียง จนปัจจุบันสามารถลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองได้ในเบื้องต้น และหากได้รับการดูแล ฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างต่อเนื่อง ก็อาจจะออกไปใช้ชีวิต ร่วมกับผู้สูงอายุในวัยเดียวกันได้อย่างมีความสุขได้ในอนาคต
แต่ก่อนเราติดเตียง ครับ รู้สึก ลำบากมาก แล้วก็ ช่วยเหลืออะไรก็ไม่ได้ พูดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ถึงมาระยะเนี้ยระยะเนี้ยที่เราได้รู้สึก
จากที่นอนติดเตียงอยู่แบบนี้แล้วกลับมาเป็นปกติได้มันก็เป็นอะไรที่สุดยอดแล้ว
แกเป็นคนที่ว่าฮึดสู้อะค่ะ จากที่ว่าเดินไม่ได้แล้วก็นอนติดเตียงแบบนิ่งอะปรากฏว่าแกไปได้ดีมากเลย พัฒนาการไปได้เร็ว
การพัฒนาคุณภาพชีวิตและการดูแลสุขภาพโดยกองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะยาว Long Term Care หรือ LTC ภายใต้การสนับสนุนจากสปสช.นับเป็นการเตรียมความพร้อมการดูแลผู้สูงวัย รองรับสังคมผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้คนทุกช่วงวัยได้มีโอกาสเข้าถึงระบบหลักประกันสุขภาพอย่างครอบคลุมและทั่วถึงมากขึ้น สุริยานกแก้วถ่ายภาพลลิตวดีแก้วสองเมือง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา
ค่ะก็เป็นการให้บริการนะคะการดูแลหลักประกันสังคมค่ะโดยสปสช.ร่วมกับหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขดูแลพี่น้องประชาชนสร้างรอยยิ้มสร้างกำลังใจที่ดีสำหรับบุคคลที่จะเข้าสู่ช่วงวัยของสังคมผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ